ไม่พลาดทุกข่าวการซื้อขายนักเตะที่ช่องภาคฟุตบอล ฉูสละครับหน้าหนาว 2025 ฉูสละครับทางการยูเวนตุสยืมรองดานโคโลมูอานีจากเปแอสเช ยูเวนตุสประสบความสำเร็จในการยืมตัวรองดานโคโลมูอานีกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทัพได้แล้วภายใต้สัญญายืมตัวจนกระทั่งจบซีซั่นเจ้ามาลายูเวนตุสทีมในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแถลงการถึงการยืมตัวกองหน้าในวัย 26 ปีมาจากเปแอสเชไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนโดยที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด มีการเผยว่าโคโลมูอานีอดีตสตาร์ทีมนองและแฟรงก์เฟิร์ตบินมาที่ตูรินเมื่อสัปดาห์ก่อนเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและหลังจากสัญญากับทัพม้าลายเป็นที่เรียบร้อยกุนซือเตียโก้มอตต้าก็มีสิทธิ์ส่งดาวยิงคนใหม่ประเดิมสนามได้ทันทีในการบุกไปเยือนนาโปลีวันเสาร์นี้สำหรับซีซั่นนี้โคโลมูอานีซึ่งถูกแปเชคว้าตัวมาจากแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อเดือนกันยายนปี 2023 ด้วยค่าตัว 95 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,420 ล้านบาทลงเล่นให้กับทีมเงินถังของลีกเอิง 14 นัดและยิงได้ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ฉูสละครับแกล่งโดนใจฟอเรสต์จับมูริโลขยายสัญญาถึงปี 2029 มูริโลแนวรับเลือดแซมบ้าสลัดน้ำหมึกขยายสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ออกไปจนถึงปี 2029 เรียบร้อยหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดแกร่งในฤดูกาลปัจจุบันเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์สโมสรฟอร์มแรงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่ามูริโลเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญชาวบราซิเลียนได้จรดปากกาสัญญาฉบับใหม่กับทีมแล้วโดยมีอายุถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 ผมรู้สึกขอบคุณและมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ต่อไปอีก 4 ปีขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยสนับสนุนไม่ใช่แค่กับผมแต่กับครอบครัวของผมด้วยไม่ว่าผมจะไปที่ไหนตามร้านขายของหรือที่ไหนก็ตามพวกเขาก็ให้การต้อนรับและดูแลครอบครัวผมเป็นอย่างดีผมมั่นใจเหลือเกินว่าทีมเรามีอนาคตที่สดใสรออยู่มูริโลเปิดใจนะครับสำหรับประกันหลังเลือดซัมบ้าในวัย 22 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้และถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยทัพเจ้าป่าขึ้นมาอยู่แถวบนในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยปัจจุบันรั้งอันดับ 3 ลงเล่น 22 นัดมีทั้งหมด 44 แต้มเท่ากันกับอาร์เซนอลอันดับ 2 และตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัด 6 คะแนนทางนี้มูริโลซึ่งย้ายมาจากโครินเทียนส์เมื่อซัมเมอร์ปี 2023 ลงเล่นให้กับฟอเรสต์ไปทั้งสิ้น 57 นัดพร้อมกับทำไป 1 ประตูนะครับ ชูสละครับทางการรายที่2แมนซิตี้คว้าวิกตอร์เฮสร่วมทัพ มากันแบบรัวๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้จัดหนักตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวหลังจากเปิดตัววิกตอร์เฮสเป็นแข้งใหม่รายที่2ต่อจากอับดูโกดีคูซานอฟแถมยังจะได้โอมามามุชอีกคนด้วยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าวิกตอร์เฮสเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวบราซิเลียนย้ายจากสโมสรพาเมลัสในลีกซัมบ้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วประกันหลังในวัย 19 ปีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา 4 ปีครึ่งหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 ส่วนค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ราว 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,225 ล้านบาทและจะได้สวมเสื้อหมายเลข 22 เฮสเผยหลังจากเซ็นสัญญาว่าผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทุกคนคงได้เห็นความสำเร็จอันน่าทึ่งในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมาผมต้องการสร้างผลงานต่อไปในขณะที่เราแสวงหาถ้วยรางวัลเพิ่มเติมสำหรับเฮสเป็นนักเตะใหม่รายที่ 2 ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าเข้ามายังถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมอย่างเป็นทางการในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ต่อจากอับดูโกดีคูซานอฟเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติอุซเบกิสถานที่ย้ายมาจากคลองด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,400 ล้านบาทส่วนโอมามามุชกองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังจะเข้ามาเป็นแข้งใหม่รายที่ 3 ของทัพเรือใบสีฟ้าหลังจากเดินทางมาตรวจร่างกายก่อนหน้านี้แล้วนอกจากนั้นยังคาดการณ์กันว่าพวกเขาจะเสริมทัพเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย1รายด้วย ฉูสละครับทางการวินฟริดซาฮาย้ายค้าแข้งชาร์ลอต FC วินฟริดซาฮาปีกทีมกาลาตาสรายถูกต้นสังกัดปล่อยตัวให้ย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับทีมชาร์ลอต FC ภายใต้สัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยซาฮาอดีตปีกทีมคริสตัลพาเลสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปหากินในลีกเติร์กกับสโมสรกาลาตาสรายในซีซั่น 2023-2024 แต่ซีซั่นนี้เขาถูกปล่อยตัวให้ย้ายไปร่วมทีมลียงในลีกเหมือนน้ำหอมแบบยืมตัว อย่างไรก็ดีแม้จะลงน้ำหมึกกับสโมสรลีกเอิงไปจนจบฤดูกาลนี้แต่ปรากฏว่าลียงตัดสินใจขอยกเลิกสัญญาล่วงหน้ากระทั่งล่าสุดปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในวัย 32 ปีถูกส่งต่อให้กับชาร์ลอต FC แบบยืมตัวโดยเขาเซ็นสัญญากับทีมในลีกยังกี้ไปจนจบซีซั่น 2025 และมีออปชั่นต่อสัญญาเพิ่มได้อีก 6 เดือนทางนี้ซาฮาจะได้ร่วมงานกับดีนสมิธกุนซือทีมชาร์ลอต FC ซึ่งเคยเป็นนายใหญ่ของแอสตันวิลล่าและเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม